ช่วงตีท้ายครัว สนับสนุนโดย มาม่าโอเคเจเนเรชั่น
พ่อกับแม่เลิกกันหรออะไรอย่างเงี้ยเขาถามแล้วก็เลยแบบเอาดีเข้าใจกันละเข้าใจแล้วใช่ไหมพ่อกับแม่แล้วบอกก็ใช่สิไม่เห็นพ่อกับแม่คุยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ไม่มีปฏิกิริยาที่แบบเศร้าหรืออะไรซึ่งเขาก็ get รู้ว่าอะไรลูก
รู้ไหมตั้งแต่เลิกกันผม ตั้งแต่ที่ยังเป็นแฟนกันโทรหากันทุกทีตั้งแต่เลิกกันแล้วก็ไม่โทรหากันเลย
ตอนเป็นแฟนกันโทรหาทุกวัน
ตอนเป็นแฟนหนูอยู่ตรงไหนทำไมหนูถึงรู้อะลูก
ตอนเป็นแฟนกันโทรหาทุกวันแต่พอเลิกกันไม่โทรกันเลยลูกบอกเนาะ
เขาพูดแบบเนี้ยแล้วเขา
ก็คุยกันน้อย
น่ารัก
เจอกันก็คุยกันน้อย
แล้วตอนที่ดี
เด็กเนาะเด็กรู้เรื่อง
แล้วดักก็ถามแบบเนี้ยว่าทำไมดีนถึงรู้ว่าพ่อแม่เลิกกันเขาก็บอกว่าก็ไม่เห็นพ่อคุยกับแม่เลยไม่เห็นพ่อคุยกันเลยเนี่ยก็รู้แล้วแหละว่าเลิกกันอะไรอย่างเงี้ย
เด็กโตรู้เร็วเนาะ
โตจนรู้เรื่องแล้ว
กี่ขวบแล้วครับกี่ขวบแล้วครับ
จะ7แล้วค่ะตุลานี้จะ7 ขวบแล้ว
เร็ว
6 จะ 7แล้วก็รู้เรื่องก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กอ่ะเขาเข้าใจแล้วเขาก็แบบเขาก็ไม่ได้รู้สึกเศร้านะเขาก็ get เขาก็รู้ทุกวันนี้ฝั่งนู้นนะเขาก็มีครอบครัวใหม่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังไปเจอน้องอย่างวันที่เขาคลอดลูกอะไรเงี้ยเราก็พาน้องดีนไปเจอ
อ๋อเหรอ
ใช่
ไม่แต่ด้านเป็นคนที่คิดบวกได้ดีจริงๆถ้า
สิ่งนี้ก็เลยส่งถึงลูกนะลูกก็เลยแบบว่า
บางครั้งแม่ก็ซื้อของ
จริง
ผมด้วย
ตั้งแต่มีเพื่อนมาไม่มีใครคิดบวกได้เท่ามัน
ก็รู้สึกว่าแบบทุกปัญหามันมีทางออกเราไม่รู้จะเครียดอะไรสมมติว่าชีวิตคู่มันไม่ happy สุดท้ายก็เลิกกันสุดท้ายก็คือเพื่อนกันทุกวันนี้ก็ช่วยกันดูแลน้องดีนอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรก็ปรึกษา
เจอกันไหมเจอกันไหม
ก็คือเจอเวลาที่จะแบบดีนไปอยู่บ้านนู้นไปรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเจอกัน
วันนี้เข้ามาถึงห้องนอนของดาด้านะคะในธรรมเนียมรายการของเราก็ต้องมีของมามอบให้เอาคุณอา
ครับชุดเครื่องนอนโตโต้ครับเอาไว้ให้ใช้แล้วจะได้นอนหลับสบายถึงเช้าเลย
อันนี้ของหนู
ให้พี่ดีนเลย
เอาไปเลยชุดเครื่องนอนโตโต้
วันนี้ขอบคุณอาไก่มากๆครับ
ขอบคุณครับยินดีครับ
ขอบคุณบุ๊คโกะด้วยครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปคุยกับเจสันต่อ
ได้เลย
ไปชิมอาหาร
ไปค่ะ
อันนี้มันเป็นเหมือนแบบว่าสตูไก่
What is this Jason?
This is dakdoritang.
Dakdoritang.
It's just spicy Korean stew.
ก็คือเป็นสตูเผ็ดๆที่รสชาติเผ็ด
อันนี้ที่แบบเวลาไปเกาหลีเราก็จะทานกันได้บ่อยๆ
อันนี้ This is cucumber kimchi.
ไข่เจียวเกาหลีแหละเอาง่ายๆไข่เจียวเกาหลี
ลองกินไข่เจียวเกาหลี
นี่แต่ด้าชอบอันเนี้ย
เป็นแตงกวากินหมดเลยเหรอ
อันนี้ นี่ฝีมือเขาหน่อยเราควร
ฝีมือเขาทำนี่ไงให้พี่หนุ่มชิมพี่หนุ่มชิมจริงๆแล้วมันต้องทานกับข้าวนะ
You like Thai food? ชอบอาหารไทยไหม
Yep, I like กะเพรา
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 ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ตอนแบบมาปีแรกๆอ่ะเขาชอบข้าวมันไก่มากเขาแบบพอครั้งแรกพาไปลองนะร้านข้าวมันไก่ตรงประตูน้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกโหยชอบมากตั้งแต่นั้นเรารู้สึกว่าเขาชอบก็เลยทุกเวลามาก็คือให้เขากินตลอด
อร่อยนะ
อร่อยไหมอร่อยเนาะ
แล้วมันต้องมีอาหารแบบที่เป็นฝีมือดาด้าที่เขาชอบสิมีบ้างไหม
จริงๆอ่ะด้าก็จะกินทำให้เขาก็คือสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบสปาเกตตี้ที่ผัดขี้เมาหน่อยนี่วันนี้ผัดไว้ให้แต่มดดำกินหมดแล้ว ตอนยังแบบ
อร่อยมาก
โอ้ตอน
ถามเรื่องความรักหน่อยไปเจอกันที่ไหน
เจอกันอ่ะเจอกันที่เมืองไทยเสร็จแล้วเนี่ยก็คือว่าตอนนั้นน่ะเขามาคุยงานแล้วเสร็จแล้วเราก็คือแบบอ่ะติดต่อให้เขานิดหน่อยก็ถามคือเพื่อนอ่ะบอกว่าเนี่ยคนเนี้ยเดี๋ยวอยากมาคุยงานในเมืองไทยแบบจะไปทางไหนดีแล้วก็เออใช้
ค่ะ
connection เราติดต่อให้หน่อยว่าเอ้ยต้องไปทางนี้ติดต่อคนนี้พอหลังจากเขาประชุมเสร็จแล้วก็ถามว่าโอเคไหมยังไงอะไรเงี้ยผ่านไปได้ด้วยดีไหมหลังจากนั้นก็คือไม่ได้อะไรก็คือเหมือนคนที่เคยคุยกันในฐานะคุยงานกัน
อ๋อเดี๋ยวคุณเจสันเนี่ยทำงานอะไรถึงต้องมาจอยในเรื่องของการ
เขาเป็นบริษัททำ media ตอนนี้เขาทำงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อทำ media อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้เขาออกมาแล้วนะคะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็คือว่าพอเขากลับไปอ่ะเราก็ไปเที่ยวเกาหลีกับแก๊งเราอะไรเงี้ยบางทีเราไปก็จะจับไลน์ไปหาเขากาเกาไปบอกว่าอยู่ไหมเราจะไปวันนี้เอ้ยเดี๋ยวมากินข้าว
ฮะ
โดยไม่ได้คิดอะไรถูกไหม
กัน ก็คือแบบ
คือชวนเขาไปกินข้าว
ชวนไปกินข้าว
ให้เขาพาไปเที่ยวหรือยังไงอย่างนี้ป่ะ
ก็คือให้พาเขาพาเที่ยวอ่ะ
เขารู้จักกันแล้ว
คนท้องที่เวลาไปเกาหลีแล้ว
ถึงจะได้
เที่ยวหน่อยไปเกาหลีทุกเดือน แต่ว่าช่วง
สองทุก2
ที่แบบว่า
อาทิตย์ไม่ใช่ทุกเดือน
ไม่ใช่ทุก2 อาทิตย์เมื่อก่อน
อาทิตย์เว้นอาทิตย์อะ
เออไปอย่างนั้นก็คือแต่พอตอนนั้นอะคือพอเริ่มไปเที่ยวตัวเขาก็มาเมืองไทย วันที่จำได้ว่า when you take a vacation 5 days or 4 days and then you come here
Yeah.
อันนั้นก็คือครั้งแรกที่เขาแบบไลน์มาว่าเอ้ยอยู่ไหมเขาจะมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ครั้งนั้นอ่ะ ก็เริ่มแบบว่าก็เริ่มสานสัมพันธ์
แล้วไปตกล่องปล่องชิ้นกันตอนไหน
มันมี feel บอกรักอะไรอย่างนี้
อีด้าไปบอกรักเขา
จริงป่ะ
อีด้าไปบังคับให้เขาเป็นแฟน
นี่เรื่องจริงเหรอด้า
เล่าให้หมดด้วย
จริงเหรอ ไม่จริงเหรอ
ไม่ใช่
อ่ะถามเขาให้เขาตอบ
เราถามเออถามเขาบ้าง
Who gonna asking to be a girlfriend boyfriend?
You on
You.
You อีด้าไปขอเขาเป็นแฟน
จริงเหรอ
ไม่ใช่ ก็คือพอคุยกันไปคุยกันมาเราไปเกาหลี แล้วเขาก็มาเมืองไทยเราก็เลยถามว่า เออ ยังไงล่ะ เราเป็นแฟนกันไหม เราเป็นแฟนกันหรือเปล่า ใช่ถามแบบนี้จะได้ชัดเจนว่าเขาคิดกับเราเป็นแฟนหรือเป็นเพื่อน
เออ
เพราะถ้าคิดกับเราเป็นแฟนเราก็ได้ทีแบบแฟน แต่ถ้าเขาคิดแบบเป็นเพื่อนเราก็จะทีแบบเป็นเพื่อน
ไม่แต่ว่าคุณส่งของไปให้เขาด้วยใช่ไหมส่งของกินส่งอะไรไปให้เขาใช่ไหม
ส่งก็
คุณจ่ายเงินที่เป็นหมื่นๆเลยใช่ไหม
ก็คือเขา <laughs> ชอบมะม่วงมะม่วงอบแห้งเขาชอบมะม่วงอบแห้ง แล้วพอดีเราก็เลยสั่งจากเมืองไทยไป ก็กลัวว่าเดี๋ยวเขากินแล้วแบบช่วงนั้นโควิดเนาะออกไปไหนไม่ได้เราก็เลยสั่งให้เขาเป็นหมื่นเลย
หมื่นมะม่วงเอาแพ้
สั่งไปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยให้เขากินเป็นปี ไม่ก็คือแบบจริงๆอ่ะตอนนั้นเป็นแฟนกันแล้วที่สั่งให้ไม่ได้ตอนจีบกัน แต่ว่า
มีช่วงไหนตอนจีบกันวะ
เจสัน when you flirting me?
No.
When you flirting me?
When?
When you start first.
No.
I <laughs> I started flirting a little bit, but it was nothing serious because I knew that it was like long distance, so I wasn't looking for a relationship or anything. But I just talked to her, just a little bit of sweet talk. But I think it was harmless. It was harmless. But the moment that I realized that this might work out was when I started realizing that Dada is a very busy woman with her career, but she doesn't have time, but she's making time for me to come to Korea. And also, I made time for her as well. And before COVID, we went back and forth almost 30 times.
เราเดทกันนะเริ่มที่จะเดทกันอะไรเงี้ยก็คุยกันว่าจริงๆแล้วเราต้องมีเวลาเพราะเขาเป็นคนพูดว่า long distance relationship มันไม่ work แล้วเราก็บอกโอเค ถ้างั้นก็ลองดู ก็ลองก็คือจองตั๋วด้วย เขาก็
แล้วก็อย่างเงี้ยบ่าย 3ไป
อย่างเงี้ยใช่ และช่วงที่เป็นแฟนกันแล้วพอ5 ทุ่มก็มารับที่สนามบิน
นี่ไงดูดิ
ตอนนี้ไม่เป็นแฟนก็คือต้องเรียกแท็กซี่ แล้วตัวเขาอย่างเงี้ยเขาก็จองตั๋วเครื่องบินไว้ล่วงหน้าแบบทุกเดือนเดือนละครั้งเราก็จองเดือนละครั้งเท่ากับว่า2 อาทิตย์เจอกัน
ต้องไปเจอกัน
อันนี้ก็ไม่อันนี้ก็ใกล้ชิดเลยเนาะ
เออ
มันแล้วจริงไหมที่บอกว่าพอคบกันได้3 เดือนคุณพาไปเจอแม่เลย
ก็เพราะว่า <laughs> มันคือด้าสนิทกับแม่ก็ต้องบอกว่าครอบครัวด้าเป็นครอบครัวที่แบบแม่เลี้ยงเหมือนเพื่อนอ่ะเราสนิทกับแม่มากเวลาเราคบใครหรือว่าเราคุยกับใครอ่ะเอาเป็นว่าคนที่จีบด้าทุกคนแม่จะรู้จักหมด เราก็มองว่าเป็นเรื่องปกติ
แล้วเขารู้สึก
โอเคไหมแล้วเขาแบบ
ใจไหม
อะไรอย่างเงี้ยตกใจ
เหมือนว่าจริงๆเขาต้องเตรียมตัวเนอะใช่ไหม
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เตรียมตัวเลยบอกอุ้ยสบายสบายบ้านเราแบบ easy แบบสบายสบายก็ไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็งงเพราะว่าเขาบ้านเขาเลี้ยงแบบสไตล์ฝรั่งอะเนอะต้องให้แน่ใจจริงๆจะแต่งงาน
พ่อเจอแม่เนี่ยใช้
ผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ล่าสุดคุณทำให้ใครหลาย ๆ คนอิจฉา เพราะว่าคุณเจสันเขาคุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอคุณแต่งงาน
งานแต่งงานจะจัดกันที่ไหน
คือไม่ได้จัดใหญ่แต่ว่าI talk about the plan for a wedding party ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นงานเล็กๆ แต่ก็ต้องรอให้หมดกักตัว 14 วันก่อน เพราะว่าพ่อแม่เขาก็ยังมาเมืองไทย
อ๋อต้องมา
ไม่ได้
ไม่จัดที่กรุงเทพด้วยจัดที่เกาหลีด้วย
แล้วก็อย่างแรกเลยคือถ้ามันไม่มีโควิดนะตามแผนอ่ะเขาว่าจะพาด้าไปคุยกับพ่อเขาที่เกาหลี แต่ช่วงนั้นมันคือประมาณกุมภาเมมีนามันระบาดแล้ว
โควิดกลับมาอีกแล้ว
แล้วก็ปิดประเทศไทยปิดประเทศแล้วก็มันก็ไม่ได้ไปตาม plan แบบเนี้ยค่ะ อย่างแรกคือถ้าหมดกักตัวเราต้องบินไปกลับไปเกาหลีก่อน ไปคุยไปเจอพ่อเขาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยกลับมาจัดงานในเมืองไทยอีกที ค่ะ
เขาอยากมีลูกเพิ่มไหม
เจสัน do you wanna have kids, another kids?
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวี ดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทป กดเลยครับ